ทีนี้นะคะขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของดาราบ้านเราคนหนึ่งซึ่งอันนี้ต้องเรียกไม่รู้ว่าจะเรียกดาราหรือเรียกอะไรดีเอางี้ก่อนเอาจากพี่หนุ่มก่อนนะ มันเป็นเรื่องร้อนแรงมหากาพย์นะหลังจากมีข่าวว่าดาราท่านหนึ่งขอยืมเงินเพื่อน อ้างว่าเงินเนี่ยจะไปปล่อยกู้ ทวงแล้วไม่ได้คืน ตอนนั้นอักษรย่อเนี่ยบ้านเราเนี่ยย่อเก๋มากดวอลสล พี่กอง ย่อแบบ มือขาดสระอย่างขาดพยัญชนะอย่างเดียวขาดสระอย่างเดียวก็ตอบจบแล้วอ่ะเออเขาก็พูดกันถึงเรื่องคุณดิวอริสราดิวอริสรา
เออ นะ
ต่อมาคือเมวาสนาหรือมาดามเมนี่เนี่ยซึ่งเรียกตัวเองว่าไฮโซสาวเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลค่ะตามหาทรัพย์สินมูลค่าหกสิบสองล้านบาทค่ะ โดยดาราสาวท่านหนึ่งบอกว่าดาราสาวท่านหนึ่งและภายหลังภายหลังมดดำเนี่ยก็มามามาชี้แจงให้ยืมไปเป็นทั้งสร้อยสร้อยคอสร้อยแขนกระเป๋าเนี่ยนาฬิกาสร้อยคอสร้อยคอมีริชาร์ดมิลสิบสามล้านแปดแสนบูการีสิบห้าล้านสองแสนโลตัสอาร์ตเดอะวีฟเนี่ยนะคะแพงมากเลยนะโลตัสอาร์ตเดอะวีฟเนี่ยคือมันเป็นสร้อยที่แบบคุณไม่ได้หาได้ง่ายๆหรอกโลตัสอาร์ตเนี่ย อ่า คือไม่ได้ตอนตอนแรกตอนแรกที่ข่าว
ที่ที่โลตัสไม่มีขายใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนแรกที่ข่าวออกมาเขานึกว่าเอ๊ะสร้อยจากโลตัสทำไมมันแพง
<laughs> เออ
<laughs> มันยี่ห้อโลตัส ซึ่งปกติเขาจะโชว์กันที่โอเรียนเต็ล
<laughs> อ่า
เอ่อนะคะแล้วก็เอากระเป๋าเคลลี่เข้าไปสามล้านเจ็ด
อ๋อ
Hermès Hermès อันนี้ไปอีกสองล้านแปดรวมมูลค่าแล้วหกสิบสองล้านคือเขาก็บอกว่า เอ่อดาราคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของมดดำ
อืม
แล้วก็เลยเอ่อมาสนิทกับไฮโซสาวเมย์ก็มายืมของไป ล่าสุดเนี่ยพี่กรรชัยกำเนิดพลอยเนี่ยบอกว่าดาราคนนี้ ถ้าตอบแบบชัดเจนเลยคือดิวอริสรา คุณกรรชัยบอกว่า ประเด็นคือคุณเมย์เนี่ยไม่ทนเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวบ่อยๆว่านักแสดงสาวไปยืมของไฮโซแล้วไม่เอาของไปคืนกลายเป็นประเด็นโด่งดังและเงียบไป มดดำเลยออกมาบอกว่ามันเป็นไวรัลไปแล้วนะตอนนี้ หลายคนเลยสังเกตว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันจริงหรือปลอม
อืม
มันจะมีใครวะที่จะให้คนยืมขนมของขนาดนี้ ล่าสุดเนี่ยคุณเมย์เนี่ยก็โพสต์ว่ามันเป็นบทเรียนราคาแพงไว้ใจคนผิด ที่ออกมาโพสต์เพราะว่ารู้ซึ้งถึงคำว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดกระจุย ฉันโดนหลอกที่ผ่านมาระยะเวลาคืออะไรรับปากแล้วคืออะไรคือโดนหลอกโดนหลอกแล้วก็แบบว่ายืดเวลาไปเรื่อย
อืม
โพสต์นี้คือหนึ่งต้องการให้ข้อเท็จจริงกับสังคมว่าฉันโดนหลอกจริงๆสองขอแจ้งให้คนที่ได้รับทรัพย์สินของฉันไว้เขาเอาออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเลยนะแล้วเนี่ยตามหาของตามหาของตามหาของเนี่ย เพื่อที่ว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณได้รับของนี้ให้รู้ว่าของโจรเอามาคืนฉันซะ แล้วคนที่ติดต่อเรื่องยืมเงินให้ยืมหรือไม่ได้ยืมอย่างไรก็ตามทีเนี่ยนะคะขอความขอกรุณาแจ้งเบาะแสเราด้วย แกก็ทำภาพนี้ค่ะตามหาของตามหาของเนี่ย
อ่า
ปล่อยไปทั่วทั้งโซเชียลเลยแกไม่ทนแล้ว
ฮะ
ต่อมาคุณกรรชัยบอกว่า เมย์คือผู้เสียหาย เมย์บอกว่าเมย์เอาของไปให้ คือเอาตรงๆเลย ดาราคนนั้นคือดิวอริสรา คุณมดดำบอกว่ามันเป็นประเด็นย้อนหลังกลับไปเนี่ยให้ด้วยความเชื่อใจช่วยเหลือเห็นว่าเดือดเนื้อร้อนใจก็ช่วยเหลือต่อมาเนี่ยก็ถามถามไถ่ก็เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปจนกระทั่งได้ยินข่าวว่า ไปได้ยินมาจากร้านอื่นน่ะว่าของของเขาเนี่ยไปตกอยู่ที่ร้านอื่นแล้ว
อืม
คือเอาไปขายแล้วดิวอริสราเอาไปขายแล้ว ใช่ไหมก็ปรากฏว่าโดยเฉพาะเพชร มันถูกแยกไปแล้วด้วย
อ่า
แยกเป็นชิ้นแล้ว เขาก็เลยต้องบอกว่าฉันตามหาของฉันนะ ถ้าใครก็ตามที่ได้รับของฉันไว้แล้วเนี่ยให้แจ้งฉันด่วนแล้วมีคน
อืม
ไปแจ้ง ก็ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยมีคนเนี่ยแจ้งมาที่คุณเมย์แล้วบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยว่าสินค้าชิ้นเนี้ยมันมาจากใครอย่างไรแต่เขาต้องการเอามาเพื่อที่จะดีแคลร์ตัวเองไงใช่ไหมคือมีคนทำธุรกิจรับซื้อขายรถนาฬิการับขายฝากอสังหาเนี่ยโพสต์ภาพเครื่องประดับกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยนะคะ เขาบอกเขายืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้รู้จักกับดิวหรือรู้จักกับคนที่นำทรัพย์สินมาจำนำ ตัวเองก็ไม่ได้รับเอาไว้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร แล้วคุณเมนนี่เนี่ยก็ไปคอมเมนต์ในโพสต์นี้บอกว่าจะให้ทนายไปติดต่อนะบอกว่าเห็นแล้วใจสลายเลย คือเขารู้ตอนค่ำไง
อ่า
เออ ตามหาเจ้าของตามหาเจ้าของก็คือคนที่เขาได้รับไปเนี่ยเขาก็ตามหาเจ้าของ ใครเป็นเจ้าของคือรู้แล้วล่ะว่านี่ของโจรแล้วก็เลยต้องโชว์โชว์ของออกมา
เดี๋ยวเดือดร้อนด้วยอืม
เดี๋ยวเดือดร้อนเออเนี่ยเนี่ยเขาโชว์ของออกมา
อืม
สุดท้ายก็ติดต่อกันนะคะเขาก็ติดต่อกันว่าโอ้โหเธอ เอาแบบยืมของแบบ
เอ๊ะ
ยืม แอมเมส ดีๆทั้งนั้นเลย
แต่ ก็น่าแปลกใจนะโอ้เขาให้ยืมกันง่ายๆแบบนี้นะ
เออยืมยืมยืมพี่กองพี่กองพี่กองซื้อถุงผ้าสงกรานต์พี่กองไม่รู้หรอกพี่กองสองร้อย
เออ <laughs> เขามีนี่หรือเปล่าสาริกาลิ้นทองนะพูดแล้วแบบโอ้โหคนแบบหลงเชื่อเนี่ยนะ
ไม่ไม่พี่กองไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้สาริกาลิ้นทองหรือพี่เปียกไม่ต้อง คือมันจะมีสองประเภทพี่กองถ้าเราไม่ไปเช่าเขามาใช้
อ่าอ่า
เราก็ยืมเพื่อนใช้
อืม
อย่างเงี้ยจะดูเด็
โอ้โห
อันเนี้ยอันเนี้ยยืมเพื่อนได้นะ
อ่า
ยืมได้พวกเนี้ยเขาให้ยืมกัน เขาจะให้ยืมกันเถอะกระเป๋าเนี่ยไม่ไม่ไม่นั่นเลยกระเป๋านี่ยืมกันได้เลยอืม
เหรอเออ ไม่เออไม่ไม่มี
คือพี่พูดได้ในฐานะที่พี่ขอยืมเพื่อนบ่อย
ไม่มีเพื่อนรวยให้ขอยืมแบบนี้บ้างเลยนะ
พี่มีไง ส่วนสร้อยแหวนเงินทองเนี่ยพี่ก็ยืมเธอรู้ไหมพี่จะเล่าให้เธอฟังเรื่องจริงนะพี่ไปงานแต่งงานลูกสาวนักการเมืองใหญ่นี่แหละ
เออ อ่า
แล้วพี่ก็พี่ก็ไปตัดกระโปรงใหม่กระโปรงราตรีฉันว่าฉันสวยฉันนะนะแต่ทีนี้แบบเขาก็เขาก็มาทำมันเป็นผูกตรงนี้พี่ก็ไม่ชอบพี่ก็บอกว่าให้เขาแปะอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งปรากฏว่าเขาแปะออกมาแล้วพี่มันเป็นแบบเหมือนกับคริสตัลแล้วพี่ก็รู้สึกว่าคนก็จะหาว่าฉันปลอมฉันก็ไปยืมสร้อยฉันก็ฉันก็ยืมต้มหูต้มหูเพื่อนฉันเป็นเจ้าของร้านเพชรไง
อืม อืม อ่า
ฉันก็ไปยืมต้มหูอัมเบโลเลยคืออย่างน้อยคนต้องเห็น chandelier ฉันละว่าอัมเบโลเลยแล้วก็ยืมแหวนวงเบลเลอร์เลยมองจากดาวอังคารต้องเห็นแหวนฉันยืมกำยืมสร้อยข้อมือเพราะเพื่อนฉันเป็นเจ้าของร้านเพชรไงฉันก็ยืมแหวนยืมนี่ยืมนี่แต่ฉันไม่ใส่สร้อยฉันฉันยืมเข็มกลัดเพชรเขาอันเบลเลอร์เลยและฉันยืมเข็มกลัดอีกอันนึงเอามากลัดตรงนี้เก๋ๆอันเบลเลอร์เลยเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้น
อืม อืม แล้วคืนเข้าไปยัง
คือนี่มันต้องอยู่ในงานเดียวกัน พี่กองมันอยู่ในงานในงานเดียวกัน
เออ
แล้วมันมันขอคืนแบบไหนรู้ปะ
เออ
พอแบบว่าโทสเจ้าบ่าวสาวแบบตัดเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วมาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปกินสนอติกันบอกเออเออเออไปไปแต่ละเราตอนนั้นงานดุสิตธานีไง
อ่า
ก็ขับรถไปนิดเดียวก็สนอติพอถึงสนอติปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อเลยไปใส่ชุดราตรีลากเข้าไปลากเข้ามาเนี่ยมันก็รำคาญเนาะเสร็จปุ๊บมันบอก มันมีกล่องมาเลยมันกล่องกระบี่เออเอาของคืนก่อน
อ่าอ่าอ่าเอามาเออ
อ่ะถ่ายคลิปถ่ายคลิปของคืนแล้วนะของคืนแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะปุ๊บมันก็ไปเก็บในรถมันล็อกเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อกันคืนกันอย่างนี้เลยอ่ะบอกแกไม่เห็นหน้าฉันบ้างเลยเหรอบอกไม่เพชรฉันแพงมากทั้งตัวแกเนี่ยสิบกว่าล้านแล้ว <laughs> เออมันก็จะมีคนที่ยืมพี่เข้าใจเมย์ที่ให้ดิวยืมแต่พี่ไม่เข้าใจดิวว่าทำไมดิวอวดรวย
อืม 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 เออนะ อืม อืม
และแต่ดิวยืมเขา แล้วดิวเนี่ยก็จะแบบอวดรวยทุกที่ที่ที่ตอนนั้นมันมันลามถึงไผ่ไงว่า
อ่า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 
เออยืมตังค์เพื่อที่จะไปให้ไผ่แล้วไผ่บอกไม่ใช่แต่ว่ายืมตังค์เพื่อจะไปปล่อยเงินกู้แล้วก็ไม่ใช่แล้วก็บอกว่าสามีรวยสุดท้ายก็ไม่รู้ทีนี้เขาบอกว่าทรัพย์สินที่ยืมไปเนี่ยจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยนะคะ
ปล่อยกู้ อืม
Facebook อรรถรสเนี่ยบอกว่ามดดำพูดประเด็นเนี่ยเมย์ถูกเพื่อนยืมไปหกสิบสองล้านเนี่ยแล้วมดดำก็บอกว่าตอนนี้ของมาอยู่ตามร้านค้าแล้ว แล้วก็เลยมีผู้ใช้มาบอกว่าเขาเนี่ยขอยืนยันนะคะว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเขายอมรับว่าได้รับทรัพย์เหล่านี้มาจริงจากรุ่นน้องคนหนึ่งแนะนำแล้วเขาก็ทักมาหาซึ่งไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับคนที่ชื่อว่าบอส
อืม
บอสที่แม่งมีทุกวงการเลยนะพี่พี่กอง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คนชื่อบอสที่มีทุกข่าวเลยนะ
อ่า
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยหรือทุนของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องเลยแล้วเขาก็ไล่มาเลยว่าเขารับจะเขารับอะไรไว้บ้างเมย์ก็เลยบอกขอบคุณที่ร่วมมือนะแล้วก็บอกว่า ล่าสุดเนี่ยเพจอีซอขยี้ข่าวอีซอเนี่ยก็เผยภาพแชทที่อ้างว่าเป็นข้อความจากดิวพูดกับคนใกล้ชิดใจความในแชทบอกว่าคุณเกตคุณเทศบอสชินแมนรบกวนทุกคนมาพร้อมกันด้วยจะได้คุยทีเดียวถ้าใครไม่มาแล้วสุดท้ายมีปัญหาถอยกลับไม่ได้อันนี้ไม่รู้ด้วยนะคะรบกวนทุกคนคุยกับดิวด้วยค่ะขอบคุณค่ะไม่เกินวันพุธหน้า บอสก็อยู่ในนี้ด้วย
อืม
เอ่อเกตเทศบอสชินแมน อ่า คือไอ้ไอ้การไอ้รูปการแบบนี้เนี่ยสายสายอย่างพวกเราก็จะพูดว่าแสดงว่าเขาเป็นรวมกลุ่มกันเราไม่ได้แก๊งนะกลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกัน
อ่าอ่าห้ากลุ่ม กวนกลุ่มอืม
อ่าและกลุ่มนี้แหละมึงต้องมารับผิดชอบร่วมกัน
อ่า
เอาล่ะ